นกกาฮังหนึ่งในสัตว์ที่อยู่ในข่ายเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะคะล่าสุดนั้นองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจัดโครงการปล่อยนกกาฮังคืนสู่ธรรมชาติค่ะ การนำนกกาฮังเพศผู้และเพศเมียไปเลี้ยงภายในกรงแล้วเตรียมปล่อยสร้างความคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมภูมิอากาศนี่เป็นหนึ่งในขั้นตอนของโครงการปล่อยนกกาฮังสู่ คืนสู่ธรรมชาตินะคะในพื้นที่ป่าอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง หลังจากที่ปล่อยแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะติดตามการอยู่รอดในธรรมชาติเพิ่มโอกาสในการฟื้นฟูประชากรขึ้นใหม่เพราะว่าอยู่ในข่ายใกล้สูญพันธุ์ กิจกรรมนี้เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะร่วมกับอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนมูลนิธิศึกษาวิจัยนกเงือกและหน่วยงานพันธมิตรเพื่อสร้างการรับรู้และตระหนักในการอนุรักษ์นกกาฮังก่อนปล่อย ก็จะมีพิธีจดทะเบียนสมรสนะคะนกกาฮังคู่แรกของประเทศด้วยค่ะ นกกาฮังหรือว่านกกกนี่เป็นนกขนาดใหญ่ในจำพวกนกเงือกนะคะเป็นชนิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะมีความยาวของลำตัวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรมีถิ่นกำเนิดในอินเดียตะวันตกเฉียงใต้ประเทศเมียนมาไทยและเกาะสุมาตราอาศัยอยู่ตามป่าดิบชื้นป่าดงดิบแล้งและป่าดงดิบเขาค่ะ